ดีจ้าวันนี้นะคะก้อยจะมาชวนเพื่อนๆทำขายค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะ ร้านของก้อยนะคะก็เดี๋ยววันนี้ลูกค้าสั่งเมนูอะไรก็จะทำให้เพื่อนๆดูกันนะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ลูกค้าจะสั่งอะไรนะคะ ค่ะนี่ก็คือร้านของก้อยนะคะ ร้านค้าจะอยู่หน้าโรงเรียนนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะก็แนะนำตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าจะสั่งเมนูอะไรวันนี้ ลูกค้าสั่งผัดกะเพรานะคะเป็นกับข้าวนะคะ ก็เตรียมกันนะคะหมูกรอบ พริกซอย ถั่วฝักยาว กะเพราหอมแดงนะคะถั่วฝักยาวไม่ต้องเยอะนะคะเน้นกะเพราเยอะๆค่ะ ไปค่ะผัดกัน ย้ำนะคะว่าผัดกะเพราจะไม่ใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ จะผัดแห้งๆนะคะ เพื่อให้ซอส ติดหมูนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มซีอิ๊วดำนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ค่ะเมนูทำขายนะคะเมนูต่อไปก็คือ ข้าวผัดทะเลนะคะ ก็ออเดอร์มา2กล่องค่ะ ไปจ้าเรามาดูวิธีทำกันเลย ตอกไข่ใส่กระทะนะคะ เราจะรอให้ไข่สุกก่อนนะคะ จะทำให้เหมือนไข่คนก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ดูตามขั้นตอนเลยนะคะ แห้งนะคะ ผัด ข้าวผัดจะไม่มีน้ำมันใส่เทนะคะ2กล่องนะคะ น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส ผงชูรส เสร็จเรียบร้อยนะคะ ชิมรสดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทำขายสองกล่องนะคะ ที่ร้านไม่ต้องชิมนะคะ เพราะว่าทำจนรู้สูตรแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ข้าวผัดสองกล่องนะคะ จะเป็นข้าวผัดรวมนะคะ ใส่ทั้งหมูปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ วันนี้นะคะได้สองเมนูนะคะ ก็ก้อยชวนทำขาย พอแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ